สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝนตกเนาะ ตกแต่เช้าเลย มื้อนี้มีข่าวดีมาบอกพร้อมเด้พี่น้อง มาบอกก็คือแม่ย่าเราสิกลับมา <laughs> เมื่อวานนี้เราโทรมาหาข่อยแล้วว่า อันฉันสิกลับมาวันอังคารเด้อเพิ่นว่า แม่ย่าเราสิกลับมาหับเด็กน้อย ไปเที่ยวไอร์แลนด์ช่วงปิดเทอมนะพี่น้อง เอ่อมื้อนี้ฝนตกพี่น้องวันพฤหัสบดี วันพฤหัสบดีฝนตก มาส้มดอกกุหลาบแต่เช้าพี่น้องดอกกุหลาบข่อยก็แย่งแล้วแย่งอีกอยู่เมื่อคืนนี่ เมื่อวานนี้ยังมื้อแลงอะนะ เพลี้ยพี่น้องเพลี้ยมันลงเขาก็มาฉีดยาอีกพี่น้องเพลี้ยอยู่นี่หลายแฮงเนาะ หลายจนว่าหลายอีหลีอีเหลือนะสองสามมื้อข้อยต้องมาคอยเช็กเบิ่งว่ามันเพลี้ยลงหรือบ่เพลี้ยลงมันมื้อคันมันลงมื้อนี้มื้อวานนี้มื้อนี้มันก็สิไข่นะพี่น้องมันสิไข่กลางคืน อ่าข้อยก็เลยมาฉีดยาไว้เมื่อวานนี้ ฉีดยาไว้อันดอกกุหลาบปีนี้ทุกปีข้อยสิบ่ได้ฉีดยาพี่น้องมันก็เลยบ่งามเนาะปีนี้ข้อยก็เลยฉีดยาเนาะข้อยมาคอยส่องเบิ่งเนาะมันคันมันบ่ฉีดยานี่มันก็สิขึ้นไข่มันก็สิขึ้นเต็มนี่ฆ่า ฆ่าก็ได้อยู่ฆ่าไข่มันก็คือบีบมันนะพี่น้องแต่ว่ามันบ่งาม <coughs> บัดนี้ปีนี้ข้อยก็เลยเอาสเปรย์มาฉีด มาส่งเป็นดอกเป็นหยังให้ให้ได้เบิ่งอยู่เนาะ ต้นนี้ก็ มีมีเกิดตั้งแต่ข่อยมาอยู่บ้านหลังนี้ล่ะพี่น้องสามปี ข่อยมาอยู่บ้านหลังนี้พศสิบเจ็ดเนาะ แล้วก็อ่าต้นนี้ข่อยก็ซื้อมาปีบางหันนี่เนาะปีปีก่อน ปีก่อนอันซื้อมาก่อนล็อกดาวน์ต้นนี้มันก็ฮู้ก็ มันฮู้จะมาเป็นดอกช่วงนี้ล่ะพี่น้อง รู้สึกว่าดอกกุหลาบข่อยปีนี้สิเป็นสุดต้นเลยเนาะต้นนี้ซื้อมาใหม่ ซื้อมาใหม่แล้วต้นนี้อัน ต้นนี้ก็ซื้อซื้อมาซื้อมาใหม่พี่น้องที่ข่อยเว้าสู่ฟังเนาะสองต้นนี่ ก็ถามมาเบิ่งกันพี่น้องก็สิปลูกก็สิซื้อมาเพิ่มอีก <laughs> เมื่อวานก็ไปเห็นดอกกุหลาบข่อยสะออนพี่น้องสะออนดอกกุหลาบแม่นว่า ดอกอื่นก็มีงามคือกันนั่นล่ะดอกนั้นแต่ว่ามันมันบ่มีเสน่ห์คือดอกกุหลาบนะ ดอกกุหลาบนี่มันสิมีเสน่ห์เย้ายวนใจ <laughs> ทางพี่ก็งามบ่ค่อยได้ของพ่อน้องเจสสิก้าทางพี่ของเรา ทางพี่ของพ่อน้องเจสสิก้าถ้าเบิ่งดอกลิลลี่สิบานพี่น้องแล้วก็สิถ่ายดอกลิลลี่ให้เบิ่งมื้อนี้มืดๆเห็นบ่ ตั้งแต่มื้อนี้ไปเนาะ อาทิตย์หน้าไปนี่ฝนตกซุมื้อพี่น้อง สิหาแดดบ่เจอ <laughs> สิหาแดดบ่เจอตอนนี้ก็ลงเม็ดแล้วพี่น้องเห็นบ่มืดตึ๊ดตื้อ แต่สิย่างไปส่งเจสสิก้าบอกให้เอาเสื้อ อันมี hoodie นะเสื้อแขนยาวที่มันมีหมวกไปนำมื้อนี้ พี่น้องน้ำหยด ฮักก็เฮ็ดปีว่างหันนี่เห็นบ่ฮักก็เฮ็ดปีว่างหันนี่ เมื่อวานนี่เขาก็เอาอันอันดอกไม้มาห้อยพี่น้อง งามบ่ งามแงะงามแงะบรรยากาศยามมื้อเช้า ฝนตกลิน ช่วงนี้อีกามันก็สิผสมพันธุ์แล้วก็สิออกลูกพี่น้อง มันก็สิฮ้องก๊วกแก๊กก๊วกแก๊กก๊วกแก๊กไปเรื่อยเสียงดังแฮง บ่แห้งหนึ่งพี่น้อง กะเปียกคักๆ ในวันที่ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง โอ้ยเนาะฝนตกบ่แห้ง ขานางงามนี่ใช่ไหมน่าลงมา เอาหิมะลงมาอีก เอาหัวใส่หัวแล้วแฮปปี้มาก
Like my alarm's going off.
เอาบัตรพาสหรือยัง
That's, I didn't realize it was ringing this much.
อืมให้แม่เอาไปเดินไปส่งไหมเปียกนะเนี่ย
Jeez.
ฮะ
Huh?
ให้แม่เดินไปส่งไหมเอาไปล่ะ
No, it's fine. I think. Yeah.
มันจะเปียกอะดิ
No, it doesn't matter. I'll go then.
ไปหันหน้าหันหน้ามาจะถ่ายรูปตักจักปัดจักกึบยิ้มหน่อยเห็นฟัน ไป
Okay. Okay.
ยืนอยู่ตรงต้นไม้ก่อนนะกะ <laughs> If you stay underneath the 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 tree should be fine.
Oh, yeah. Okay.
ให้รถมันมาก่อนค่อยวิ่ง เปียกนะเนี่ยเปียกเปียก อุ้ยแรงมากเลยค่ะ เดินเออ move a little bit
Well, it's fine. I just go on it then.
เออตรงนี้ไม่ไม่เป็นไร
Well, like by one second.
ฮะ ยืนตรงนี้แหละก่อนลูก เออตรงนี้ไม่เปียก ให้รถมันมาก่อน เดี๋ยวค่อยไป ฝั่งนั้นเราแรงมากเลยนั่นน่ะ
I'll try and remember.
เอออย่าลืมนะ
Okay.
เดี๋ยวไม่ใช่ไปเดี๋ยวนี้กำลังขับมาถึงตรงนี้พอดีนะวันนั้นนะแม่ไม่ได้ดูโทรศัพท์นั่นรถอะไร
Yeah, I didn't know what time it was though. I said I'd tell you. It could have been longer.
เหรอ รถอะไรกะคันนี้ วันฮันเดเหรอ ฮะ
I don't know.
เชื่อ อ่า after นี้ก็ไปได้แล้วนะลูก
Yeah.
เผื่อมันจะวิ่งไม่ทันเผื่อรถมาเยอะๆ เอาไม่ไปคันนี้เหรอ
No, I'll get across. Bye.
ไปไปไปคันนี้ก็ได้ลูกมันจะได้ไม่ แทนที่จะไปคันนี้ได้เพิ่น สิถาไปคันมาอยู่ฝนตกบักแห้งหนึ่ง ไปรถเมล์พี่น้องมีคนถ่ายอยู่สองคน ไปรถเมล์ จะกลับไปรถประจำทางพี่น้องเป็นรถประจำทาง แต่ว่านักเรียนจะขึ้นประจำเพราะว่ามันไป มันผ่านโรงเรียนน่ะนะ ฝนตกบ่แห้งเด้อพี่น้อง เจสสิก้าเปียกคักๆตกก็มาตกยามไปโรงเรียน มื้อเช้าอันตื่นขึ้นมาก็อันก็บ่ตก บ่ตกก็มาตกตอนเขาเขาไปโรงเรียนนะพี่น้อง มาง่ายบ่น้อรถคันนั้นแทนที่จะไปรถ one hundred ได้เพิ่น ลูกน้อลูก หมู่เพิ่นไปรถคัน one one o six นะ one one hundred one hundred and six นะเขาเอิ้น one o six พี่น้องอยู่นี่นะ อันตัวตัวเลขศูนย์นี่ส่วนมากก็สิว่า O อ่าหมายเลขโทรศัพท์คือกันพี่น้อง หมายเลขโทรศัพท์คือกันส่วนมากก็สิ one o o นะ o seven อีหยังซี้นะ ถ้าจอบเจสสิก้าก่อนสิไปยามใด
Mom,
หืม
we have to get a rake for this.
Yeah
Go get a rake.
ไปเอาแรกมาไป
Get a rake.
เรกเขา เรียกเรกเหรอ
Wait, Mom, why is this bush brown?
Yeah.
ฮะ
Did you get a
โอ้ย Daddy tomorrow raining again don't do that
Not.
save money
Mom, this isn't working. These are heavy.
ฮะ
These are heavy. It's not working.
ฮะ
These are heavy and not working.
What you say? I don't know but I, I my phone
You don't know why you're telling me it's raining then if you don't know.
my phone say eighty percent
Really?
อืม
Didn't you just say this morning it's not raining?
No raining.
Huh?
Say raining.
What? What?
Well, I'm sweeping here.
What?
What do you mean move?
Coming round here. Hello. Who?
อันนี้
Now?
Huh?
They get wet they not feel good too.
What are you moaning about? I need to get this message. Rake the lawn.
ตรงโน้นล่ะ
Garden.
You need to rake it.
มันต้องเหรอ
I thought you liked naughty.
No
No, Matthew does.
I make video you if you naughty.
Being nice and kind, huh?
Yes, have to be nice. I can't see your tummy.
What? Terrible news. What?
<laughs> Andy,
What?
I know what you play game about.
What are you trying to say?
I say stop.
หาแตะเวียให้ลูกกูเฮ็ดนะสูใช่ไหมกะ Daddy give you too much job.
Hmm? Yeah.
Daddy make naughty now, Jessica.
Yeah.
Nobody sweeps up here properly, man.
You can do your water thing.
Oh, guys are crazy.
Don't do that too much.
You just have water, make your mind up, gardener. He's gardener of the minute.
เบื่อ Daddy ว่ะ Are you finished yet?
Hey,
You
hey, haven't started.
about the cutting.
Enough for today.
Tomorrow uh, green bin and blue bin.
Oh, bye bye.
นี่ไงลูกยังไม่อ่ะตรงนี้ยังไม่เสร็จเลยเนี่ยกะเนี่ยโอ้ย คนหนึ่งก็นางอ่ามตามอยู่บ้านนี่ยองแฮะ
What's wrong with your video?
What? What a little bit fat here.
It's got pink color. Yeah, you're a little bit fat. You've been eating the
Mm. Not much.
British diet.
No. Why you too tall?
You have to be warned, you eat yummy food, come here. So I don't like chocolate. And then after five years,
I don't like
chocolate muffins, chocolate
that is
hot, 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 hot tea, um, chocolate cake.
Andy, you burn me now.
Oh, <laughs> husband.
It mean burn mean เผา
I thought that was good.
No.